เนี่ย ปลาไม่รู้อิ่มไปก่อน
จ่ายตั้งยังไงตัวแกก็เลย
กินได้แล้ว เดี๋ยวจะไปเลย
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับวิดีโอของ Gonotfrog และทีมงานข้างทางเช่นเคยนะครับวันนี้ก็ เราจะไปตกปลาทะเลกันนะครับก็อยู่ระหว่างรอพี่ไผ่นะครับเดี๋ยวพี่ไผ่มาสมทบอีกทีกับไตนะครับ เห็นว่าพี่ไผ่จะไปรับไตที่บ้านนะครับผมก็วันนี้นะครับเกมที่จะไปเล่นกันก็จะเป็นงานหน้าดินเกมจิกแล้วก็แคสทั่วไปนะครับที่เขาทำกันอ่ะเพราะผมก็เป็นทุกงานนะครับ ฝีมือ
ไม่ได้ไม่ไม่ได้เรื่องสักงาน
แต่ไม่เคยได้เรื่องสักงานนะครับก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงเช้านะครับตีสี่นะครับผมก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันนะครับเดี๋ยวแวะซื้อของที่เซเว่นก่อนนะครับผมไปดูกันโอเค
เฮียไต่กล้องกัน
ถ่ายอยู่นู่นเลย
โอ้หนูไต่กล้องตุ้ม
ท้ายเรือโดนแล้วครับระหว่างทาง เต็มแรกครับ
ลูกหัวเยอะยิด
มาแล้ว
เอาไว้ มันไม่ค่อยพันนะลูกหัวเยอะๆ
เอ๊ปลาแข้งไก่ สามสิบกรัมนะครับ มาแล้วครับ ปลาแข้งไก่ นี่ก็ กำลังหาผลงานกันนะครับ สุปนนท์โดนแล้วครับ อาจจะเป็นแข้งไก่
ได้ตัว
ตรงนี้ครับ เบ็ดอะไรครับ
เป็นจิกโกน็อตครับ
อีสีชมพูหวานแจ๋ว ปลาแข้งไก่โอเค มาแล้วครับสุปนนท์
ป่าเตี้ยเด็กเจ็บหน้าเตี้ยอะไรกันนะ บอยก็
สุปนนท์ เบ็ดสบเหยื่อปลาแข้งไก่โอเค
เรากล้างนะ
เลวเรา เอามาตีเรา หีแตกแล้วโอเค
ร้อยว่าแล้วตาโตโต
อ่าเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
ไอ้จิ๊กแค้นอยู่เรา
อ่า
อยู่ยังย่องไหม
ได้เรื่องมาเร็วเรื่องมาเจ้ากองครั้ง เฮ้ยก่อนแม่ง
โอ้ยแต่เรา ดูหน้าไหม
โอ
น้องตั้ง้ได้เสียดทุ่งนึงเร็ว โดนนั่นเลยไป
เออ
ผม เย็นแล้วมั้งได้เด็กมาลูก
ขาไก่
ไม่เราไปเราตอนเมา
ดิ่งใกล้เราเลย
อย่ารับได้
ขาดเลยแข็งไกแข็งไก
ดิ่งใกล้
เฮ้ย
หน้าแต่ว่าเพราะว่า
ไม่แต่หน้าต้องเป็นหอนี่ ได้ว่าตรงโน้นน่ะได้กันนะ บัตรทั่วบัตร ฮะ เอ็นทั่วบัตร เดี๋ยว ลองได้แต่มึง จมมาจมมา เออยกตั้งหมดยกตั้งหมดไม่ต้องยกเลย มาแล้วมาแล้ว
ขาวมาแล้วครับ
มาแล้ว
ขาวมาแล้วครับ
มาแล้ว
ยังวิ่งไปอีกครับยังวิ่งไปอีก ชอบรถคัดนะ
ลงยกมาเดี๋ยวดีเท่า เอามานี่เลย เลยนะ
นี่นะครับขาวขาวมาแล้วนะครับ
เดี๋ยวให้เราก่อน ออกยาว
อย่าอย่าเก้แบบนั้นนะเดี๋ยว
ได้ไม่ไม่ได้
เดี๋ยวตั้งแบบกาเก้มา เดี๋ยวมือเราได้ เรากาเล็กไม่ต้องตั้งอ่ะ
คัน คันยาว
แบบนี้มาตึก ไอ้ไอ้ไอ้เราเกี่ยวเอง โดนได้
มันที่โดนตาม กินเบี้ยไปตามโลกแล้วซึ่ง เออเกี่ยวดีเกี่ยวดีว่าตัวที่ตัวที่สี่ตัวที่ห้า
มาแล้ว โอ้โหยังวิ่งไปอีกนะครับไม่ยอม
ตัวที่ห้า เอ็กดีว่าบอกเดียวรักได้มวน แกรังเรนะรังเราอยู่มาเดียวนะ กินกับมือเลยนะ
เยอะเยอะเยอะ
มัน มันง่าย
เลย
แต่ยังอ๋อเยอะน้อยๆเดี๋ยวมันยอม
เรียบร้อย โอ้โห
ปล่อยหน้าเราไว้นั่นนิด เอา
นี่ครับไตบ่าว
เอาไว้ในส่วนก็
ไตบ่าวท่าชนะครับโอ้โหพี่ไผ่ครับถือปลาดูหน่อยครับ ไหนครับพี่ไผ่ถือปลาหน่อยครับ
ตัดตัดเลยเปลี่ยนได้ไหมไม่ได้ยังเดี๋ยวเดี๋ยวได้จริงมั้ยเนาะ
โอ้โหสุดยอด โอเค
เอาเป็ดได้เหรอ
นอน มาแล้วนะครับที่ร้าน
ได้
เบ็ดจิกกะนอต
ตัวเล็กๆนั่น
เหยื่อจิกไม่รู้แต่เบ็ดของจิกกะนอตแน่นอน
ตกได้เลยเอาไว้เยอะได้ ใช่ครับได้
สุดยอดจริงๆครับเบ็ดจิกกะนอต โอเคนะครับที่ร้านแตกแล้ว
เอาคาดน้องเอ้ ฮะ
อืมโทษเลยโทษเลยช้อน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 
แล้วเปล่า ป่าย้อน เอาออกก่อน
เก็บเก็บครับเก็บครับ
เอาเอาก็นี่
โตโต้โดนแล้วนะครับ
เอาไป
โดนช่อนหัวสังนะครับ
น้องนี่ปล่อยอ่ะมาเดี๋ยว
เออผมปล่อยลุดลุด
ฮะ
ลุดลุดมือ เดี๋ยวมันเอ็มเราตึง
เอาก็เอาไปง่ายเหรอ
ได้เหรอ
ไม่
ดีมันได้ลูก
รออยู่แล้ว
บ้าว่าที่หัวเรือ
เบ็ดเราเบ็ดเขาแต่เราเท่แต่ตัว
แต่ว่าขันลอยลอยไปไหนนะ โน่อยู่หลังเราไปดูพัดแยกมาเลย
ดิดลัง
ร้อยกว่าตัว
ก็จนเอา
เออเดี๋ยวเดี๋ยวบอก
อยู่ตรงนี้
เดี๋ยวจิ๊กเดี๋ยวแค่
หาเพื่อนเลย
ไปที่เป็นกุ้งไปนี่ ตีกุ้งหลัดra
เบ็ดเขาแต่เราเท่
ตึงตึงอีกสี่ตัวนี้ หาแบบนี้ปลายเบ็ดมันนะ ว้าวปุ้งปลาย
น้องเด็กแล้วว่าไอ้ได้ ไม่
อย่างนี้รู้เลย
rồi
Rồi rồi rồi.
ไปเยอะเยอะ
ยอมเลยเร่งเลยยอม กำเลยที่หมดเดี๋ยวนี้
ต้นเขา
ไม่มันติดนะ
ต้นที่เก้าที่เก้า
ไม่ได้ตาตักเป็ดเรียบร้อยเลยนะไม่ไอ้เป็ดติดไอ้ วิ่งอ่ะ
เอฟเฟกต์เลยก่อนนี่
เฮ้ย ไปดูโตโต้กัน เหยื่อแคทนะครับ
เกี่ยวล่างเกี่ยวล่าง
เหยื่อแคทจากจีน <laughs> โอเคเดี๋ยวไปดูน้องโตโต้อีกทีนึงครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาแล้วครับ ช่อนทะเล วันนี้
เดี๋ยว เด็กก่อนตอนนี้ไปลงเก็บกัน
สดๆนะครับพี่ลาครับขอสองนิ้วนะครับ
เอากับจอน
ชนนะ
เอ้ย
<laughs> ยอดโอเคครับ นี่ใช่ไหมที่เขาเรียกว่า
ปลาทู
ปลาทูเบ็ดจิกานอตครับผมเสียงผู้แป๊เลย
เออเรื่องกินล่าง
โอเค
เออเราเป็นเปล่ตัวนี้
โดนครับ เมื่อกี้ก็ ติดติดท่อนท่อนนี้มานะครับ ก็ได้ตัวไปแล้วนะครับเบ็ดจิกานอต โอเคครับ ว้าว <laughs> เราที่เกิดที่อุตส่าห์ทำพลัดแล้ว โอ้ โดน โดน โอ้ ติดเบ็ดสามทางมานะครับท่านผู้ชม เอาก่อนครับนับแต้มนับแต้ม โอเคครับ
ไปลงด้วยหลายตัวนะ
บ้ามีสามทางเล็กมาก
นี่อยู่ในกลุ่มหลังหลังอัน
นี่นี่นี่หลังนี้วะ
หลังดิ
หลังไหน
นี่
ตอนเล็กไม่มีเปียก
อืมพันเลย
เอาอย่าลั่งหายเลย ว่าเซ่ดีคอยเรื่อง ดอกเลโอน มันมีเบ็ดแกว่าอยู่ในกล้องแกว่าหลายๆตัวเออนั่นก็ได้ ดีคอยพี่เลยวะ มันมีหลุนว่ามันใส่เบ็ดสามทางปะ โอ้โหถ่ายอยากลาก็เขาด้วย
จับไม่ต้องตัวเลย
ว่าที่ลงตื้น ถ้ามีเสียใส่นันเสียใหญ่วันนั้นก็ต้องมีอุ้ยพี่เดียวโดนครับ พี่เดียวโดนครับ
ข้าวข้าวข้าว
อย่าหยาบครับพี่เดียวอย่าหยาบ โอ้ยพี่หลังก็โดน โดน
ลาด้วยก็วี
โอ้
ไม่รู้อย่างนี้
ไม่รู้โดนอะไรมึง
แต่ก่อนพวกไม่มีแรงเลย
หลังก็โดน มาข้าวเลยเนาะ
มันลืมแล้วนะ
ติดข้างติดข้าง โอ้โห ถ่ายรูปคู่เลยครับ
ว้าวุ่นเลยครับ
ถ่ายรูปคู่กันเลยครับ
โอ้ยเยอะน่ารักตัวเลย
ของคนนั้นเวนี่
นี่นะครับ สุดยอดจริงๆนะครับสองคนขึ้นพร้อมกันเลยนะครับผม
ใหญ่นับหนึ่ง
โอเค
ไม่ปลา หน้านี้ แต่จานนี้นะ โอ้โหน้อง
อืมเงียบเลย กินเหนือปลากลางน้ำเลย
เอ็มบอก
นี่ก็นัดย้อนถึงหน้าดินแล้วนะ โอ้ ขอดูหน้าหน่อยครับ ไปแล้ว โอ้โห
เก็บมัน เก็บมันมาก่อนเก็บมันมาก่อน เอามานี่มานี่ ไปด้วย น้องแกตี
ไม่ปวด
แกแกแก
เขียวมาแกเขียว
แกเฉยละแกเฉยแกเฉยแกเฉย
เจ๊เจ๊เจ๊พี่เล่
โอเคโอเคโอเค
หน้าได้ตูหน้าเลยนะ เร็วเร็วเร็ว เอาไปกันนั่นนี่
เอ๊ะ
ไม่รุดเรา นี่กันนี่
เดี๋ยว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 
ละ
Ai màu luôn video. แต่เรื่องเลยพี่นะ Ai màu rửa luôn. ไม่ของเราอยู่ตั้งหลายแท้พวกมันมันไม่มาไม่มาเวียนพอเรา นั่นแหละ
เราเนื้อไม่หวานเนื้อมันเปรี้ยว
เยอะเนาะ เฮ้ยพอเรา พอเราน้ำไม่เอาได้แต่ว่าเนาะของแกเต้นนอนกันนอนไม่ได้
พอเรามันเปรี้ยวเลย
นอนไม่หลับ เปลี่ยนตีละข้าวเรื่อยๆ
แต่บัดรั่วกันนะ ปล่อยแล้ว
แล้วแล้วไอ้ไอ้กองมันเก้
เลยมุกอย่างเดียวเหมือนช้อนเลยนะ
ตัวตัวนั้นบ่
ไม่หนีตัวแกหยิกเยอะที่กูมาเดียว
มันพวก อินดีอินดี
กินฟรีแล้ว
ข้าวยาวอินดีแต่ว่ายักษ์
โอ้หลบละ
ละ
โอ้ยหลบละลวดมือไหม พี่อิน
อ๋อ ตรง
ตาพารับดึงเลย
อืม สีนะครับอินซีเห็นกันหรือเปล่านะครับ
ขวาได้ปลายกันก็ตึกน้ำ ขวาได้ปลายกันก็ตึกน้ำ
อืม ไม่มีจังหวะไม่มีจังหวะอินซีมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใหม่เดี๋ยวใหม่เดี๋ยวใหม่
โอ้พี่ไป
ไปเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
คันหักแล้ว
โอ้
นี่นี่เดี๋ยวมาให้ไปไปนี่นี่นี่
โอ้ถ่ายเรือโท
โตป่ะ
ถ่ายเรือก็โดน โดนตัวนะยังอยู่นะครับยังอยู่ท้ายเรือก็โดน
กินกินกิน
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้อง
เรือเก็บ เยอะมากเลย
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กดกดนี่ได้นะเหรอไอ้วิ่งนะ
แต่จมจมจมกันไหมนะจมกันไหมนะ
นั่นน่ะ วิ่ง
อยู่ไหมอยู่ไหม
อยู่อยู่ เบาเบาเบาเป็นได้เหรออย่าให้แกล้งเอง ไอ้วิ่งไอ้น้อย
ไม่ใช่หูปลา
วางตีตีเนี่ยกันแบบ โอ้ยไอ้วิ่งไอ้วิ่งมั่งน้องอย่าอย่าเอาไปเจ้ามา
มันโยนมันโยนอย่าให้ได้โยน
กินสิ โอ้ยข้อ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 กินสินะ ข้อสิ เร็ว ปิดคิวเร็ว ไม่ตึงขึ้นมาอีก
งัดขึ้นมา
น้อยไม่เห็นเดียว
เฮ้ยไทยรับเบอร์
โอ้ย
ได้ป้องเลยเปิดไม่ได้
เหยียบปลาเมื่อกัน
บัตรไอ้ไม่ได้นะน้องนะ
ผม
ดีไหม
สุดยอด
อีกแล้วครับ
นี่ไอ้รุ่นนั่นแหละแกว่าดังอื้อเนี่ย
โอ้ยสดสดไทยรับเบอร์ โอเค ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงเย็นกว่าๆนะครับ เราก็กำลังแล่นเรือเข้าท่านะครับ ก็สนุกมากครับวันนี้ นี่ครับ กับปลาไซส์นะครับ ส่วนปลาเล็กนะครับ ที่เราได้ก็ เยอะแยะเลยนะครับ วันนี้ ถือว่าเป็นผลหลุดขาดไม่นับนะครับ ถือว่าเป็นผลประกอบการที่ดีนะครับสำหรับวันนี้ที่เรามาทำคลิปตกปลากันที่ทะเลท่าชนะนะครับ ผมก็สนุกนะครับเป็นทริปที่หนึ่งที่ประทับใจมากนะครับ หลุดไปก็เยอะได้ก็เยอะนะครับ สนุกจริงๆนะครับ ก็ต้องปิดทริปกันก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าเราไปถึงที่ท่าก็น่าจะเป็นเวลามืดนะครับท่านผู้ชม ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้กับช่องของ Gonot frog thailand นะครับ เราจะมีทริปดีๆนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอย่างแน่นอนนะครับสำหรับทริปนี้นะครับ ต้องขอลากันไปก่อน แล้วเจอกัน Gonot frog